สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ Teacher Bo กันอีกแล้วนะคะ Today we will learn about Internet search ก็คือการค้นหาข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ ละค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามารู้จักกับอินเทอร์เน็ตกันก่อนนะคะ อินเทอร์เน็ตก็คือเครือข่ายขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ไว้ด้วยกันทั่วโลกเลยนะคะเด็กๆ แต่ถ้าเราจะเข้าใช้เราจะต้องมีโปรแกรมที่เข้าสู่อินเทอร์เน็ตก่อนนะคะ โปรแกรมนั้นมีชื่อว่าเว็บเบราว์เซอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้นะคะสำหรับเข้าถึงเว็บไซต์ โดยนะคะในปัจจุบันนี้มีหลากหลายโปรแกรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome Mozilla Firefox Microsoft Edge แล้วก็จะเป็น Safari ค่ะ
เรามาดูส่วนประกอบของเว็บเบราว์เซอร์ที่ Teacher ยกตัวอย่างนะคะ นั่นก็คือ Google Chrome นะคะ
ปุ่มย้อนกลับ ปุ่ม Replace แถบที่อยู่ และสุดท้ายนะคะ พื้นที่แสดงเนื้อหา ต่อไปนะคะเราจะมาเข้าใช้งานเว็บไซต์ที่ให้บริการสืบค้นข้อมูลนะคะ ด้วยการเปิดเบราว์เซอร์ของ Safari นั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะ Teacher ก็จะเข้าใช้งานเว็บไซต์ที่ให้บริการสืบค้นข้อมูลด้วย google dot com นะคะ ก็คือรูป Google นะคะ Google Chrome นั่นเอง อ่า พอเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วให้เด็กๆนะคะ พิมพ์ที่อยู่ของเว็บไซต์ในช่องที่อยู่ของเว็บเบราว์เซอร์นะคะ ก็คือข้างบนนั่นเองนะคะ พิมพ์ลงไปเลยคำว่าอะไร อย่างเช่นสถานที่ท่องเที่ยวของฉะเชิงเทรานะคะ Teacher ก็จะพิมพ์สถานที่ท่องเที่ยวแล้วเครื่องหมายบวกฉะเชิงเทราแล้วก็กด enter ปึ๊บ ข้อมูลของสถานที่ท่องเที่ยวของฉะเชิงเทราก็จะขึ้นให้เรานะคะ
Hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy by the Like CeeLo, take a foul shot and call it a free throw.
เอาละค่ะ ต่อไปเลยนะคะ
Now, help her out, grab a towel.
สถานที่ใหม่นะคะที่ teacher teacher จะค้นหานะคะ ก็คือ สถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพนะคะ
Sitting by the wall and they're leaning. Somewhere lying on the bed, lucid dreaming. Dreaming. I've been feeling nothing lately when without you.
Enter ปึ๊บ นี่ก็คือผลลัพธ์ของสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพนะคะ ต่อไปเลย teacher จะหา หาที่ไหนดีนะอ๋อไม่เอาสถานที่ท่องเที่ยวแล้ว จะเอาเป็นวันสำคัญแล้วค่ะ วันสุนทรภู่ โอ อาร์ วันวิทยาศาสตร์ แล้วก็กด Enter เหมือนเดิมนะคะ อ่า เด็กๆจะสังเกตไหมคะ ตัวแดงๆมันจะขึ้นเพราะว่า teacher พิมพ์พลาดไปตัวหนึ่งใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆก็กดเข้าไป เนี่ย มันจะแปล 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 แปลคำที่ถูกต้องให้เราด้วยนะคะ นี่ก็คือผลลัพธ์นะคะ เว็บเบราว์เซอร์เนี่ยเขาก็จะเก็บคำว่าวันสำคัญของสุนทรภู่หรือวันวิทยาศาสตร์นะคะ ไว้บน บน บนหน้าเว็บไซต์ของเขานะคะ เราก็จะเลือกเอา เพราะว่ามันมีสองคำสำคัญใช่ไหมคะ มันมีทั้งวันสุนทรภู่แล้วก็วันวิทยาศาสตร์ เขาก็เลยขึ้นทั้งสองเลย เด็กๆก็ดู แล้วก็เลือกเอาเนื้อหาที่มันเกี่ยวข้องกับที่เราต้องการค้นหานะคะ ต่อไปนะคะ teacher ก็จะสาธิตไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะ เรามาดูทีนี้เราจะค้นหาไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วนะคะ เราจะต้องพิมพ์ยังไง อ่า เราจะต้องพิมพ์ อ่ะ teacher อยากจะค้นหาไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เกี่ยวกับภาวะโลกร้อนค่ะ ทีเนี้ย อ่า เป็นคำจำกัดเนาะ ภาวะโลกร้อน ภาวะโลกร้อน นี่ ใส่เครื่องหมายคำพูดเข้าไป แล้วก็จุด พี ดี เอฟ บอกเป็นการบอกนะคะ บอกว่าเราต้องการค้นหา พี ดี เอฟ นะ โอเค แล้วก็กด go ไปเลย enter ภาวะโลกร้อนหรือเปล่า เนี่ย มันก็จะขึ้นเนื้อหาให้เรา โอเคไหมคะ มันก็จะมีเหมือนกับคำว่า พี ดี เอฟ เนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนกับสกุลไฟล์ เช่นไฟล์ Word ไฟล์ พี ดี เอฟ แต่เนี่ยเราเจาะจงว่าเราจะเอา พี ดี เอฟ ใช่ไหมคะ เราไปดูต่อไป teacher ก็จะสาธิตปึ๊บ ประเภทของขยะรีไซเคิลดีกว่า อ่า ใส่เครื่องหมายคำพูดเหมือนเดิมนะคะเด็กๆ ฟืบ มันเป็นเรื่อง basic เนาะ teacher รู้อยู่แล้วว่าเด็กๆอ่ะคงจะชำนาญกันอยู่แล้ว ประเภทของขยะรีไซเคิล อ่า ปึ๊บ ใส่เครื่องหมายคำพูดปั๊บ แล้วก็ teacher ก็จะหาคำว่าพลาสติกด้วย อ่า พิมพ์เข้าไป อ่า ไม่ใช่ พลาสติก หาเครื่องหมายไม่เจอแล้วค่ะเด็กๆ อ่ะ พลาสติก เห็นไหมคะ คำที่ถูกต้องมันก็จะขึ้นมาให้เราปุ๊บ แล้วก็กดเข้าไปได้เลย นี่ นี่คือผลลัพธ์นะคะ โปรแกรมก็จะแสดงรายการของเว็บไซต์ที่มีคำว่าประเภทของ รีไซเคิล แล้วก็มีคำแยกออกมาก็คือคำว่าพลาสติกนะคะ บนหน้าเว็บไซต์นะคะ เด็กๆ อ่า ต่อไป teacher อันสุดท้ายละ อ่ะ เดี๋ยว teacher สาธิตค่ะ การค้นหาของคำว่านวัตกรรม A N D แล้วก็การแพทย์นะคะ มันจะเป็นคำหลายๆคำ เด็กๆคอยดูว่าเขาจะขึ้นอะไรมาให้เราบ้าง อ่ะ นวัตกรรม นวัตกรรม แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำพูดเนาะ แล้วก็ A N D อ่า แล้วก็มีคำว่าการแพทย์ A เดี๋ยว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  เราต้องใส่เครื่องหมายคำพูดให้มันด้วย อ่า การแพทย์ นี่ เว้นวรรค S I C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  A C dot T H T H อ่า อันนี้ teacher ค้นใน iPad อาจจะติดติดขัดขัดๆนะคะลูก เดี๋ยวเด็กๆลองทำที่บ้านดูนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะคะลูก อ่า ได้ผลลัพธ์แล้วนะคะ ผลลัพธ์ของคำว่านวัตกรรมนะคะ แล้วก็การแพทย์นะคะ เด็กๆลองทำดูนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดประกอบไปด้วยนะคะ หน้า เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้นหานะคะ การค้นหาด้วยคำศัพท์นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเขียนลงไปได้เลยนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก นะคะ แล้วก็ต่อด้วยหน้า เจ็ดสิบเจ็ด มีอยู่ สี่ ข้อ รวมทั้งหมดเป็น สิบ ข้อ สิบ คะแนนนะคะ เด็กๆ อ่าละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Teacher โบก็ขอฝากเรื่องของอินเทอร์เน็ตไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ